สามนิสัยที่ไม่ทำให้กลับมาอ้วนขึ้นอีก ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการปรับนิสัยในเรื่องของการนอนนะคะ การนอนอ่ะมีความสำคัญพอๆกับการทานอาหารเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราทานเป๊ะออกกำลังกายเป๊ะ แต่นอนน้อยก็สามารถทำให้อ้วนขึ้นได้นะคะ จากที่ฮัวไปศึกษามาทำให้รู้ว่าระยะเวลาการนอนที่ดีที่สุดก็คือนอน หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานอนน้อยลดลงเหลือ ห้า ชั่วโมงเนี่ยก็จะทำให้เราอ้วนขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว มันเยอะมากเลยนะคะ แค่นอนลดลง ก็สามารถอ้วนขึ้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ มันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านอน น้อยกว่า สี่ ชั่วโมง ก็สามารถทำให้เราอ้วนขึ้นถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ ในเรื่องของการนอน ดังนั้นเรามาปรับวิธีการนอนกันค่ะ ข้อสอง ความเครียดค่ะ เมื่อผอมแล้ว แต่เพื่อนๆมีความเครียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องลดน้ำหนัก เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเครียดนะคะ มันก็จะมีฮอร์โมนออกมาตัวหนึ่ง ชื่อฮอร์โมนคอร์ติซอล ไอ้เจ้าฮอร์โมนตัวเนี้ย เวลาเขาออกมา เขาก็จะออกมาเพื่อ เก็บสะสมไขมัน สังเกตง่ายๆนะคะ คนที่เครียดก็จะมีพุง จะต่อให้เพื่อนๆทำซิทอัพเป็นร้อย สองร้อยครั้งต่อวัน แต่ถ้าเพื่อนๆมีความเครียดในร่างกายเยอะ คิดเยอะ หรือแม้กระทั่งอดอาหารไปนานๆ หรือออกกำลังกายที่หนักเกินไป ร่างกายก็จะเครียดและทำให้มีพุงได้เช่นกันค่ะ ข้อที่สาม เทคนิคการทานอาหาร เราต้องทานเป็นมื้อ เมื่อก่อนเราทานสามมื้อ แล้วเราทำ ไอ เอฟ ก็มาทานเป็นสองมื้อ ในเมื่อเราผอมแล้ว เราก็สามารถกลับไปทานสามมื้อแบบเดิมได้นะคะ แต่ฮัวแนะนำให้เอาอาหารที่เราจะทานทุกอย่าง เอามารวบให้อยู่ในมื้อ อยากจะทานขนม ก็เอามาทานในมื้อทั้งหมด ไม่ทานสเปะสปะ จุกจิก แล้วก็ให้เลิกดื่มน้ำหวานที่เป็นแก้วจัมโบ้ขนาดใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ดูดทั้งวันอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆผอมแล้ว แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมที่อ้วนอยู่ เพื่อนๆก็สามารถอ้วนขึ้นเหมือนเดิมได้นะคะ ต่อให้เพื่อนๆที่ผอมลงแล้วนะคะ แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม เหตุเหมือนเดิม ผลมันก็จะเหมือนเดิม ก็คือ ทานเหมือนเดิม ผลออกมามันก็จะอ้วนเหมือนเดิมได้นะคะ ดังนั้นถ้าอยากเปลี่ยนแปลงรูปร่างให้ ผอมแบบถาวรนะคะ เพื่อนๆจะต้องทานให้เป็นมื้อๆนะคะ ในแต่ละมื้อจะต้องมีสารอาหารให้ครบ ทานโปรตีนให้ถึงให้เพียงพอกับร่างกายต้องการ ทานหนักๆได้เลย ส่วนนอกมื้อก็จะไม่ทานอะไรทั้งสิ้น นอกจากชา กาแฟดำ แล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำสามแบบนี้นะคะ รับรองว่าลดแล้วลดเลย ไม่มีทางที่จะกลับมาอ้วนขึ้นอีกแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โค้ชฮัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้โค้ชฮัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ